สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งนึงนะครับ กับ tarulamok นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Darkest Dungeon กันต่อนะ ก็ เริ่มกันต่อเลย กับสัปดาห์ที่ 38 มีน้องคนนึงบอกว่า ให้ลามกเนี่ยใช้ skill ที่
And laughter could be heard from the tavern.
Point Blank นะความจริงเอามาแล้วแต่ลืมใช้นะ ก็ตอนนี้คง ไม่ได้พาเข้าไป เพราะว่า ความเครียดขึ้นกันหมดนะ ก็ เขานี่ไม่รู้ว่าเป็น ศาสนาหรือไม่ศาสนานะสิ น่าจะเป็นลัทธิที่ไม่ศาสนานะ แล้วก็พามาเข้าที่โรงเหล้าซะหน่อย 1,300 ดูสิถ้าเข้านี้เท่าไหร่ 1,300 เท่ากัน 1,100 850 อ่ะ พาไปนั่งสมาธิ ก็พาตัวหลักไปลดความเครียดซะก่อนนะ เราก็มาปั้นทีมที่2กันต่อนะ ก็4คนเดิมนะ หรือเปล่า ถ้าไหว <laughs> มีมดโคชิจังนะ มาอัปเกรดมดกันก่อนนะ น้องมดเรา ก็ชุดเชิ้ตกากมาก นะ ขั้น2ขั้น3ไปเลย ไหวไหมขั้น3จะได้ไม่ตายนะ แล้วก็มาที่ เฟแคม โคชิล่ะ โคชิไหวอยู่นะ ขั้น3สักหน่อย ธัญญา ธัญญานี่ไม่เคยอัพเลย 3 3ขาดอีกคนหนึ่ง ก็คือเฟแคม หรือจะเป็นดีที ดีทีเวล1เอง นะปั้นแกงเวล2ก่อน ก็เป็น เฟแคมแล้วกัน โอ้1 2 3โคชิจัง1 2 3 เวเลเบิลเหรอ เวเลเบิลแล้วกัน จะไหวไหมนี่เวเลเบิล2แล้ว ต้องหาหมออีกคนหนึ่งนะ เป็น ดีทีละกัน ไปเก็บ ฝีมือกับพี่ๆเขาหน่อย อัพได้แค่นี้นะ skill DT ก็อัพได้แค่นี้นะ ก็มาดูว่าทัญญา bleed out 1 1 if it bleed นะ3นะ ก็1นี้ไม่ดี อันนี้ดี เอาไป อันนี้ใช้ อันนี้ใช้ โอ้ย ตังจะหมดแล้ว โคชิจังอ่ะ โอเค หน้าสุด ก็ท่าใน F E ปิดเอาไปด้วย แล้วก็มดขาดท่าฮิลคนเดียวนี่ เอาไป2อันนะ ก็อย่าลืมเปลี่ยน นี่ร้องจากเลย 3 4 นี่เก็บไว้ อันนี้ไม่เอา ไม่ต้องสตัน ฮิล อ๋ออันนี้บวกแสง อันนี้ก็ได้ แล้วก็โคชิจัง ปิดเอาไม่เอา เอาท่านี้นะ แล้วก็ทัญญา อะดรีนาลีนไม่เอา เอาท่านี้นะ แล้วก็ variable โอเค variable มีอยู่แล้ว 1 2 อ้าว เกิน 1 2 3 variable 1 2 3 โอ้ย งง หลายตัวเกิน โอเค แล้วก็ ดีทีนะ ไป มีเดียม มีเดียมน่าจะไหว ดูก่อนว่าแก๊งเราใครแพ้อะไรบ้าง ลืมตลอด โคชิจัง มด แล้วก็ดีที ดีทีกับมดสลับกัน โอเค เซนฮูด สคิลลิ่ง วาแลน โอเค ถ้าวาแลนกับอีดิทโหด มอนสเตอร์ฮิวแมนโหด วาแลนโหด เหมือนจะได้วาแลนนะ วาแลนวาแลน โอเคโอ้ยวาแลนไม่ไหว โห พระคมฟ้าเลย ไหวไหมเนี่ย ไม่น่าไหวนะ มีเดียม Explorer 90% เน่าแน่เน่าแน่ นี่ไป ทัพพีไป2อัน 4ขอบไฟน่าจะพอ ขอบไฟ2อีก8พอไหมอุ้ยเกินไป1ขอบไฟอีก2โอเคน่าจะพอ ลุยกันเลยลุยกันเลยนะ ก็หวังว่าดิกทีจะรอดกลับไป ได้เล่าข่าวขาน กับคนอื่นต่อนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
The fiends must be driven back. And what better place to begin than the seat of our noble line?
100% Room Battle เราวนซ้ายก่อน
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
อ๋อต้องสลับกันอันนี้อยู่หน้าโคชิอยู่หน้า โอเค เจอกุญแจเอาแล้ว
Wealth beyond measure,
โอเคอยู่เจอ กุญแจ
awarded to the brave and the foolhardy alike.
เจออะไรไหมไม่เจอ ห้องต่อไปเจอไหม อ้าวเจอประตูกระจกก็ใช้เลยกุญแจ แม่
Glittering gold,
โอเค
trinkets and baubles,
บูต่อบูต่อ
paid for in blood.
อุ้ยโดนแท็บ6แน่ เอาแล้วโคชิโคชิ ไม่ใช่ดีทีอุ้ยนั่นแหละเจอห้องโหดนั่นเซอร์ไพรส์ด้วยสวยละ สวยละ Shadow Fade โหตีหนึ่งเอง หนึ่งเอง น้ำเน่ามาแล้วน้ำเน่ามาแล้ว16ควร เลือดไม่ออกเยี่ยม ดึงมาข้างหน้า มาเลยชอบเลยอ้าวไม่มาอีก ไม่มาอีก If it bleed 83 90ตัดกำลังไปก่อนหนึ่ง
Rush this vantage. Give them no quarter.
ตัดกำลังไปก่อนหนึ่งฮิวดีทีก่อน น่าจะไหวนะฮิวคนเดียว Breakthrough ไม่ถึง If it bleed เก็บตัวหลังก่อน เยี่ยม อัปเกรดมาน่าจะไหวอยู่ อุ้ยเพิ่มความเครียดให้มดอีกแล้ว83ปามีดใส่ซะเลยเหลือ6มา ไม่ไงเพิ่มแสงซะหน่อย สตันด้วย ควรเนาะธัญญาเป็นไง เลือดไหลเลยธัญญา เก็บเลย เก็บตัวนี้ก่อนสตันเยี่ยม
Surges as the enemy crumbles.
breakthrough ซะหน่อยสิ โอ้ย debuff เลยลด damage heal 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 ทุกคน อ้าว นึกว่า heal ทุกคนกดผิด breakthrough ทีหลบได้กำละ ลบ 40% damage ฟาดตรงๆไปเลย
Falls, a faint hope blossoms.
โอเค เอานี้เข้าไป ทำไมไม่เปิดล่ะเปิดสิ โอเค เพิ่มบัฟ แค่เนี้ยโอ้ หิวซะละ หิวกันเร็ว จุดไฟซะหน่อย มาข้างล่างต่อ อ้าวไม่มีกุญแจ กลัวฟาดไหมไม่เอาดีกว่ารีบเดิน อุ้ยเจอโจร อ้าวมันเซอร์ไพรส์เราเสร็จแล้วล่ะ เสร็จแล้วล่ะ เก็บไอ้ปืนก่อนเลย เก็บไอ้ปืนก่อนเลย นี่ไง stun ก่อนเลยไม่ stun เอาจอบเฉาะหัวเลย นี่ไงฟันให้เลือดออกไม่ออกอีก ตาเราตาเรา เฉาะหัวเรียบร้อยหนึ่ง โอ้ยมันเร็วกว่า โอ้ยมันแข็ง เลือดไม่ออกนี่ ชาร์จใส่เลย ลืมสลับที่
A trifling victory,
สลับที่ซะหน่อย
but a victory nonetheless.
โอเคต่อต่อต่อ เจอไม่เจอเจอไม่เจอ ไม่เจอ ลงมาก่อน ไม่ลงไปนี่ก่อน โอ้ย ไปหมดอ้าว สาดิตใส่เปิดแล้ว โอ้ย ชอบความสาดิตโอ้ยเจอมด เฮ้ยแมงมุม กำแล้วมันกัด โอ้ยกัดติดพิษไหมติดพิษ กระแทก3ซะหน่อยสวย ถือว่าเยี่ยมเก็บตัวหลังก่อน มันปาพิษได้ เอาแล้ว มันปล่อยยายหลบได้ ฮิว ฮิวทุกคนหน่อยทุกคนบาดเจ็บ เก็บเลยเก็บตัวแรกก่อนเดี๋ยวว่ามันตามมัน อีกทีหนึ่งไปตี2ทีฟรีๆโอ้ย
These nightmarish creatures can be felled.
แก้พิษ
They can be beaten.
เก็บไว้ได้ไม่เป็นไร โอเค ไป ห้องอะไรนี่ อุ้ยมาแล้วมาแล้วอ้าวมันเซอร์ไพรส์เราเสร็จแล้วละ เสร็จแล้วละเก็บก่อนเก็บตัวหลังก่อนเจ็ด ไม่ตาย แย่ละไม่ตาย เก็บตัวหลังไม่ถึงด้วย ยับได้ไหมยับไม่ได้อีก95คิดคูณ2บลีด ตัวนี้แหละ เก็บตัวหน้าดีกว่า
Begone, fiend!
ตัดกำลังมันก่อนจำนวนให้มันน้อยลง แล้วก็สตัน25 25 25สตันตัวหลังดีกว่าเฮ้ยไม่ได้ตัวแรกแหละ โอเคแพ้สตัน แล้วก็ โอ้ไม่โดนเอาแล้วโคชิ สวยแล้วโคชิปามีเสริมหลังก่อน16
Singular strike!
ดีทีทำได้ดี ดีทีทำได้ดีเก็บตัวหน้าก่อน ไม่ได้ เก็บตัวหน้าก่อน ธัญญา โอเคทำให้มันสตันสิสตันจงสตันไม่สตันเว้ย มันควรแล้วหลบได้เยี่ยม เก็บเลยสบายสบาย
This expedition at least promises success.
ให้ อันนี้เปิด ให้มดหยิบ นี่ มดหยิบ มดมีคุณงามความดีเอาแล้ว ห้องต่อไปนี่แหละ เก็บคบเพลิงก่อน ดี มา ขอเต็มๆเลยจะได้เปรียบ
A blazing star is
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ไม่เซอร์ไพรส์เว้ยเอาละ8 8 16 3ตัวเลยไหมจัดไปไหม3ตัว จัดเลย3ตัวโอ้ยไม่ตาย น้ำเหม็นมาแล้ว เก็บตัวแรกก่อน นี่ แต่ตัวที่2มันตีแรงกว่านะ เก็บตัวที่2ต่อ นี่ โอเคเหลือธนูแล้วกับน้ำเหม็น ธนูทิ่มเหรอ3สเบยสเบยสตันน้ำเหม็นก่อน นี่ สตันไหม สตัน ตาเราสบายเลย เก็บน้ำเหม็นก่อน เอาละ โดนทิ่มละ เอ้ย น่าจะเอาตัวนี้ก่อนนะ สตันตัวหน้ามั่ง ผัดกัน สบายแล้วละ สบายแล้วละ ตีฟรีละ แม่อัพของครบนี่มันสบายจริง
As victories mount,
นะ การ ลงทุนย่อมดี
so too will resistance.
ก็ สู้ตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวตั้งแคมป์ห้องสุดท้ายกัน อุ้ย สัตว์ตัวที่3ก่อนเลยเรา นี่ไงไม่ตายอีก เก็บตัวที่3ก่อน เดี๋ยวมันยิงทุกคน มาแล้ว อัปเปอร์คัต เอ้ย 2 สตันตัวนี้ก่อน ยิงมา ยิงมา อุ้ย โดนทุกคนเลย เอาแล้ว สตันอยู่เสร็จเรา เก็บก่อนเลย ตาหน้าไม่ต้องวิ่งยิง นิทิศเก็บไอ้ปืนก่อน มันไว มันไว อัปเปอร์คัตสไลด์มาอีกแล้วหลบได้ นี่งานทัญญาสบาย เก็บไอ้ปืนก่อน ฮิวหน่อย ขอฮิวหน่อย ไม่ให้ฮิวเหรอ ไม่ให้ฮิวเหรอ เก็บหมดเลย โอ้โห อัปเกรดแล้วเล่นสบายจริงๆนะ
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
ไม่เหมือนตอนเลเวล0เลย อ้าว นักวิทยาศาสตร์ ไม่มีผ้าพันแผลนะ ก็ หรือว่าจะใช้อันนี้ดี ลองดู ใช้ได้ไหม ไม่ได้ ไปเลย ไปเลย รีบเดิน มา เจออะไรไหมห้อง
The light,
นี้
the promise of safety.
โล่งโจ้งนะ ตั้งแคมป์หน่อย ตั้งแคมป์หน่อย
Gathered close in tenuous firelight and uneasy companionship.
โอเค ก็ใครมี skill อะไรมั่ง ลบ accuracy reduce stress นะ heal โอ้ monster size บวกคิด มีสิทธิ์ลบไม่มีอะไรที่ ลบสเตต ไม่รีเจสเลย กำละ50ชาร์จบอดี้ฟู้ดมา ไม่ได้อะไร รับมีดรอ ทาหน้ารอ ทาหน้ารอ โอเค ลบความเครียดหมดละ โอเค หวังว่าไม่เจอใคร ไม่ได้เอาไฮเวย์แมนหรือ ฮันเบลตี้มานะ ที่จะลด ดักซุ่มของศัตรูตอนกลางคืน ไม่เจอใคร สบายแล้วเรา ลงล่างแล้วเดินยาวเลย ลงล่างแล้วเดินยาว อันนี้ช่างมัน โต๊ะอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าต้องใช้ผ้าพันแผลนะ พันมือ ถึงจะ อ้าว มาเข้าไป เอาโดนทิ่ม ล็อกจอ ลบ accuracy ลบ damage เซ็ง โอ้ย โดนแท็บอีก
Ancient traps lie in wait. Unsprung men
เซ็งเบยเซ็งเบย
thirsting for blood.
เจออะไรไหม ไม่เจอ ห้องนี้แหละ เอาไป สารภาพผิด เข้าไปหมด เอา เครียดเลย ความผิดเยอะเกิน เอามาเจอศัตรูอีก โอ้มืดด้วย สวยละ เก็บยาสแลด8เอาแล้ว เอาแล้ว สตันตัว2ก่อน เดี๋ยวมันฟันเก็บยาสแลดเราอีก เอารีซีทสวยละ สวยละ สวยละ ปามีดเก็บตัว2ก่อน สวย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เก็บไอ้ดาบได้ก็สบายแล้ว ไอ้ดาบมันตีแรง เก็บไอ้ดาบก่อน เก็บไอ้ดาบ กระบอกฟาด5เจ็บเหมือนกัน เจ็บเหมือนกัน แต่ไม่มาก แต่ไม่มาก โคชิจังบอก สบายสบาย ดีทีที่3ฟาดเข้าไป โอเค มีจอบอีกอันหนึ่งนะ รอดตัว มีจอบอีกอันหนึ่งมาพร้อมพร้อม จุดแรกจุดเยอะๆตาเรามั่งเซอร์ไพรส์
In radiance may we find victory.
เซอร์ไพรส์แล้ว เยี่ยม มาแล้วเก็บไอ้ หมาเหม็นก่อนเลย เก็บไอ้น้ำเหม็นก่อนเลย Pardon my reach นี่ขอโทษถึงความแม่นของฉัน
Well struck.
ตีนี่ก่อน ไอ้ดาบเนี่ยมันตีแรง แล้วก็ stun ในตัวนี้ก่อน อ้าว ไม่ stun ซะงั้น 10% ถ้างั้นก็เก็บไอ้ธนูก่อน เหลือเราแล้ว เหลือเราแล้ว เอาจอบไปกิน
Powerful blow.
16 เป็นไง เป็นไง ไม่ได้ทำอะไรเลยสิ นี่ โธ่ของเราดี
Packs laden with loot
ได้กุญแจมา
are often low on supplies.
กุญแจนี้มันใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ล็อกนะสำหรับคนที่เคยบอกว่าทำไมพี่เจอหีบแล้วไม่เปิดกุญแจนะ เพราะว่าจะใช้สำหรับที่มันจะเขียนว่าล็อกนะ ต้องดูด้วยอ่านด้วย เพราะว่าไม่งั้นจะเสียกุญแจฟรีนะครับ เปิดเลย ได้ของมาเพิ่ม debuff แต่ลด damage นะ อันนี้ก็ดีสำหรับบางตัวนะ มีตัวที่ debuff อะหมอผีเงี้ยนะ debuff แรงๆนะ ห้องสุดท้ายละ ดีนะเราอุ้ย เซอร์ไพรส์เลย แต่เรามี buff ที่เรา camping มา นี่ monster size 20 damage monster size 20 damage เก็บไอ้ปืนก่อนเลย ปืนมันซ่า อ้าว6เอง สวยละ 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 stun ก่อน stun ไอ้มีดก่อน ไม่โดนด้วย เอาแล้ว โดนแฉงแน่ หลบได้ เยี่ยม ยิงทุกคนหลบได้หมด มาไอ้ยักษ์มา ไอ้ยักษ์ไม่มาเหรอ เก็บไอ้แฉงก่อน ไอ้โจรเนี่ย มาแล้ว punishment เหรอ หลบได้เป็นไง หมดเราโหด นี่ไงล่ะ อัด3คนเลย โดนไป เรียบร้อยแล้ว ไอ้มีดหมดแล้วเหลือปืน ปืนเรียบร้อย ทิ่มเข้าไป 6ก็6 น้อยไม่สน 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 ปามีดทีนึง punishment โอ้ย 2 เลือดออกไหม เลือดออกด้วย ไม่เป็นไร สตันมัน ไม่สนใจ
The way is lit, the path is clear.
สตันอีกทีนึงมา
We require only the strength to follow it.
ไม่ได้อีก เอาเสียมจาหน้ามันเลย ลงไปซะเรียบร้อย
Size alone does not dissuade the sharpened blade.
โอ้โห อัปเกรดมานี่มันดีจริงๆนะ ก็ เอาไอ้นี่ทิ้งไป อ้าว เอากุญแจทิ้งไปนะ ไม่ได้ใช้ รูปปั้นมา หมดยังอ่ะ ยัง โอ้นึกว่าหมดแล้วสลับที่ก่อนเกือบเลยเกือบอีกละเกือบ นะชิวเกิน โอ้ ท่ามันติดนานอ่ะ จุดเลยจุดเต็ม
As the light gains purchase,
ๆมา ห้องสุดท้ายมาเจอกัน
spirits are lifted, and purpose is made clear.
เอาแล้วไม่เซอร์ไพรส์ด้วยน้ำเหม็นมาก่อนเลย มาแล้ว หมึกผักหมึกผัก กระเด็นเลยหมึกผัก โคชิกระเด็นแต่เราไม่สนใจเราเก็บน้ำเหม็นก่อน ดีทีนี่ โหดจริงๆสตันไอ้มีดก่อนมันตีแรง เรียบร้อย กงเล็บข่วนเนาะ ไม่เลือดออกหรอก เก็บไอ้ดาบก่อนเลยเยี่ยม มา นี่ไงเลือดออกไหมเลือดออกด้วย2ด้วยแรงแรง ควรคืนเนาะโอ้ยดีทิสไหวไหมเนี่ยเลือดออก1เองมามัน2คาถาเครียด เครียดเลย14เลย ดีทิสบอกไม่สนใจครับป๋าเลยครับ ปักกลางหัวใจลงไปนอน กระแทกหน่อยโคชิจัง ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยโคชิจัง โดนผลักตลอด สตันแล้วเสร็จเราเจอธัญญาฟาด โอเคได้เงินน้ำไม่ต้องเอา เนี่ยกดเปิดปุ๊บเห็นไหมไม่มีกุญแจล็อกอีกละก็ไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจนะ ก็เปิดมาได้เงินอีก โอเค
Room by room,
ได้เงิน 4,500 รูปปั้น3อันป้าย4อันแล้วก็ของนะ
hall by hall, we reclaim what is ours.
เงินอีก 8,000 โอ้โห ได้หัวอีก10กว่าอัน14อัน อย่างเยอะครับ รูปปั้นหัวป้ายก็เยอะนะ12อันคุ้มเลยเนี่ยคุ้ม ลุ้นครับลุ้นลุ้นครับโคชิโคชิ เปิดมาโอ้โหเดดโบล เอาแล้วการตาย10ดีทิศดีทิศ เอาทิปเปอร์ ดื่มนะ เมาเท่านั้นจะเมาเท่านั้นในการลดนะ ก็จบไปอีกตอนนะครับผมกับ Darkest Dungeon นะครับอย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยสำหรับคนที่มาใหม่แล้วก็ด้านล่างมี playlist ตั้งแต่ตอนแรกให้ดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ